Lamine Yamal ชวนภรรยาของโรนัลโดไปปาร์ตี้ทั้งคืน หลังจากโดน drop จากทีมชาติสเปน ทันทีที่ข่าวการ drop ยามาลจากทีมชาติสเปนแพร่สะพัดออกไป หลายคนคิดว่าดาวเตะบาร์ซ่าหนุ่มคนนี้จะรักษาอาการบาดเจ็บของเขาอย่างเงียบๆ แต่ไม่เลย เขากลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ที่สุดในฤดูกาลนี้ หนังสือพิมพ์เอลเพริโอดิโกรายงานว่ายามาลจัดปาร์ตี้ วี ไอ พี ยาวไปจนถึงเช้า พร้อมกับคำขอร้องหลายครั้งว่าห้ามถ่าย ห้ามถ่ายรูป ดราม่าปะทุขึ้นเมื่อแหล่งข่าวที่รั่วไหลออกมากล่าวว่าในรายชื่อแขกพิเศษของยามาลมีชื่อจอร์จินาโรดริเกสภรรยาของคริสเตียโนโรนัลโดข่าวนี้ทำให้โซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟ แฟนๆตัวจริง แฟนบาร์ซ่า แฟนโปรตุเกสต่างตะลึงไป ห้า วินาที แหล่งข่าวในไนท์คลับเปิดเผยว่าทีมงานของยามาลส่งคำเชิญ วี ไอ พี มาบอกว่าเขาชื่นชมจอร์จินาจริงๆ และอยากให้เธอปรากฏตัวเพื่อเพิ่มพลังให้กับปาร์ตี้ แน่นอนว่าชุมชนแฟนบอลโรนัลโดแตกตื่น ยามาลอายุแค่ สิบเจ็ด ปียังกล้าเชิญภรรยาโรนัลโดไปปาร์ตี้ส่วนตัวอีกเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับคนรุ่นใหม่เนี่ย ถึงจะบาดเจ็บที่กระดูกหัวหน่าว แต่เขายังไปปาร์ตี้จนถึงเช้าอีกเหรอ แฟนๆ บางคนถึงกับคิดว่ายามาลจงใจโชว์ฟอร์มเพื่อเรียกชื่อเสียงท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ นักวิเคราะห์ฟุตบอลสเปนเชื่อว่ายามาลกำลังอยู่ในช่วงที่สูญเสียภาพลักษณ์ และปาร์ตี้ครั้งนี้อาจทำให้อาชีพการงานของเขาตกต่ำลง แย่กว่านั้น ข่าวลือที่ว่าเขาเชิญจอร์จิน่าไปปาร์ตี้อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบาร์ซ่าและโรนัลโดตึงเครียดยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเกิดข้อถกเถียงเรื่องอาการบาดเจ็บและทีมชาติ และคำถามสำคัญที่สุดที่สื่อยกขึ้นมาคือ ใครเป็นคนปล่อยรายชื่อแขก และจุดประสงค์ที่แท้จริงของยามาลคืออะไร